สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในช่อง Bananaanddino นะครับ ก็มาอยู่ใน Friday Night Funkin' นะครับ มาดูกันนะครับ โอเคเปิดไมโครโฟนอยู่ ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้ามาสู่ part ที่2ของเกม Friday Night Funkin' วู้ฮู้ไปเริ่มกันเลยเว้ย โอเคสรุปเลยยาฮูเอามาไหนนะ คือเพลงนี้อันนี้คือเราเล่นไปแล้วใช่ไหมครับก็มา Spooky กันเลย เลยหัวกะโหลก นี่นายทำอะไรเนี่ยเจ้าสปุกกี้มัน อุยอีอีอุยอุยอีอีอ่ะรู้สึกว่าเราจะเร็วขึ้น จะต้องเป็นแข้งร้องเพลงได้แน่ๆจะวอยไฟฉันเชื่อในตัวนาย โอเคมีคนตกลงแอนใส่เลย ผมเกือบตายแล้วบอยเฟรนเราจะเป็นฉันไม่ได้แล้ว โอ้จะตายแล้ว โอ้เกือบตายแล้วโอ้บอยเฟรน ยังไงต่อนะ
Break it down.
โอ้เราตาย โอเคเดี๋ยว อย่าลืมนะนายมันมีขนจมูกเยอะนายมีขนจมูกเยอะมากเกินไป จุบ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 โอเคชนะรอดรอดรอดนะให้ได้ โอเคชนะ อย่าอยู่ที่ตึ๊บปีบไปเป็นตัวมากคราวนี้ดีเล็บยางหวนเทียมนะครับจุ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 บชนะ ผู้ชนะก็คือบอยเฟสนะครับส่วนสองตัวนี้ไปที่เพลงต่อไปกันเลยนะครับวู้เอาแบบไม่ใช่แบบ B-side แชงเป็น easy โอเคฮะ hard ไปที่เรียบร้อยโอเคแบบ hard โอเคถึงเวลา ตัดกาดื้อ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 ไม่ใช่อุ้ยอีอีอุ้ยอีอะไร
ประเดี๋ยวกดมั่วๆดิ
ต่อไป สินะครับโอ้โหมาอีกแล้วสองตัวนี้เอามาเลยตอบมา เอามาอีอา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  อือ บีบอก ได้ยินเสียงเลยเลยลีลาลีแบบโห เก่งมากบอยเฟน นายก็พวกนายก็กระจอกเกินนี่นายกำลังจะแพ้แล้ว โอ้ยเขาจะหลอกฉันโหดเกิน โอ้ยรถครับถูกต้องนี้ครับได้ แบบไอหัวกะโหลกกับไอเจ้าหัวฟักทองนี่นายไม่สามารถสู้ได้แน่ๆ จึ๊บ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  กลับมาอีกครั้งนะครับ ตึ๊ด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  นี่ มันจะรอดแล้วรอดแล้ว ชนะรอดครับ เอ้ยนายแพ้นายกระจอกมาดูซิเราเหลืออีก2เพลงนะครับ โอเคเข้าไปที่เพลงชิเวอร์ชิวาร์ปะเนี่ย ตื่นตื่นตื่น ปะปีปีเย่ปีปะปีบุม ปะปีบีบาโอเคนายรอดแน่ๆบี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 บอกบีบีปะปีบีบา มาซีดีไม่เดี๋ยวปีป้าป้าผมปะปีป้าผมปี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 ป้าป้าปีปะปีบะ ปีปีปีป้าป้า นี่เลยมาสิมาสิดูสิจะเก่งแค่ไหน ฮะ เราไม่ยอมแพ้หรือยังไง ไม่ยอมแพ้เหรอนี่แน่นี่แน่อู้ ยังจะแกล้งฉันอีก นายจะแกล้งฉันเหรอใช่ฉันจะแกล้งพวกนายไม่ใช่นาย ไอ้โกงนี่นะไม่ไหวแล้ว แกคิดจะทำแบบนี้ใช่ไหม ได้ ยายแอะแอะไปนะอู้แอะแอะอู้อู้แอะแอะอู้แอะแอะแอะอู้แอะอีอีดูมามันมากเลยครับตอนนี้นี่แกไม่แพ้ทางแล้วแหละเออนายแกล้งฉันอีกแล้วใช่ไหมใช่อยู่แล้วมันต้องไปอยู่แล้วอย่างพวกเราอะ เหนื่อยแล้ว ไอ้ไงแกทำใจไหม เดี๋ยวนี้ อ๋อนายทำอีกแล้วสิ ไอ้ เนี่ยบีบาบีบอบบีบีบาบีบีบาชนะแกแพ้ yes ดูสิเพลงต่อไปจะเป็นแกไหม ตัวเลมอนกากเกินเอเลมอนอย่างนายก็คงจะกากมากสู้กับนักร้องเพลงสุดโลกระดับโลกไม่ได้หรอก ช้าก็นายเป็นเลมอนนี่นะ อย่ามาดูถูกฉันนะ นายก็นายร้องเพลงช้านะก็ต้องเป็นสมกับเป็นเลมอนนะสิ โอ้โหโอ้โหช้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ยก็ฉันไม่ได้ช้าเกินไปสักหน่อย ยังไงเราเจ้า โอปู เฮ้ดิบจึ๊บจึ๊บรู้สึกว่าจะเป็นที่เดียวกันกับเจ้าสปุกกี้เลยนะครับเลมอนไอ้เจ้าเลมอนเลมอน นายคิดว่านะ ทำไมนายถึงไม่ไป ทำไมนายเป็นแค่หัวเลมอนแล้วทำไมนายมีชีวิตได้อะก็ไม่รู้เหมือนกันสิ ไม่รู้มาดวลเพลงกันก่อนเถอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนายคิดโกงเหมือนกับเจ้าสปุกกี้เลยที่พวกเดียวกันใช่ไหมใช่ฉันจ้างเจ้านั่นมากิน ลูกสาว แฟนของนายเอง ไอ้น่ะคิดร้อนนี่นะ นี่แน่ฉันดันให้แกตายไปแล้ว ไม่ได้ว่า ปีเปปูเปปีเปปีโป ปีแบบปูปีเปโอ้นายสิเอาจริงสิเจ้าเลมอน เป็นแค่ทับเป็นแค่เลมอนแท้ๆก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยฟึบฟึบเปี้ยโอ้ บิดาบดีบ เย้ จบโอเครอดรอดตื้อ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  ปูมีโอ้ โอเคเจ้าเลมอนเดมอนคิดว่านายจะชนะเหรอใช่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บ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 โอ้ทำได้จริงสิเจ้าเลมอน จึ๊บ ทำไม่ได้อีกแล้วเหรอไอ้เจ้าบุญเติม เชียร์คราวนี้รอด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 ทำอีกแล้วเหรอเฮ้ยจะฆ่าจริงๆเลยอยากได้มีดมาเลย ขอมีดหน่อยบังกะเฟน ตื้อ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 
กดให้เป็นสีเขียวกดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้มันเป็นแล้วนะ
มาเหรอแอ
ทำไมไม่ได้
แล้ว ยังไงต่อฉันก็ชนะแกแล้วอ๋อไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนี่จับจังหวะแรงๆเลย ฉันจับจังหวะได้หมดแล้วนี่แน่หมูจีโบเดวิดเนสแกทำไมเสียงเพี้ยนจังหวะเพื่อนปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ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 ๊บนี่ง่ายเกิน เอาโอ้รู้สึกว่าจะไม่เบาเลยนะ ใครจะไปทำได้เราจูนี่นี่เนี่ย รอดอย่างนี้สิต้องอย่างนี้สิบอยเฟน รอดชนะยัง เฮ้ yes ชนะแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเอาบอยเฟนเป็นอะไรเนี่ยเฟนเข้ามาดูในห้องน้ำแล้วบอยเฟนอยากกับสกุชชี่เลย อยากใครที่อยากมาเล่นด่านนี้ก็มาเล่นได้นะครับบ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย